ถ่ายต่ออีกคลิปหนึ่ง โอ้ ทุกคน บอกว่า จบแล้ว พอจุดพลุจบเสร็จก็จะพากันกลับนะทุกคน เป็นอย่างนี้ทุกปี สุดยอด โอ้ ไปหนู อันนี้เป็นการถ่ายกลางคืนของเราครั้งแรกนะมันดำมากเลย เราเพิ่งเปิดแฟลชไม่เป็น โอ้นี่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ พระเจ้าช่วย มากด แฟลชตอนจบแล้วทุกคนเอ้ย เราเพิ่งมองเห็น ไอ้ ไอ้ไป ที่วีโกรุ่นได้เลยโกหานะวีโกหาครับ พระเจ้าช่วย เราเพิ่งจะเปิดแฟลชเราเพิ่งเห็น คือว่าเราไม่เคยถ่ายกลางคืน <laughs> สองคลิปตะกี้คือแบบไม่มีแฟลชเลย อภัยด้วยนะคะ ทนหน่อยนะทุกคน อันนี้มีแฟลชมาเนี่ยเราเพิ่งเปิดแฟลชตะกี้เนี่ยเราเพิ่งมองเห็น คนพากันกลับ ข้างล่างก็มี เต็มเมืองไปหมดตอนนี้คน พอชุมนุมกันเสร็จก็จะกลับ กลับแล้ว โอ้เอมิลี่ดูฮะเลยแต่จินตา ว่าเพื่อนเมียมาวุ่นไหน เขาบอกมาเดินข้างนอกกลัวโควิด <laughs> 3 อาทิตย์ที่แล้วนี่เราโดนมา <laughs> สี่แล้วเนี่ย4 อาทิตย์นี้โอ้ยเดี้ยงไปเลย เออ เดินยากนะทุกคนเป็นหิมะนะ แล้วข้างในเขาทำเขารถมาเกตออกไง แต่คนเยอะเลย มันก็ต้องมาอยู่ดีนะคะ เพราะว่า เดินยาก กลับแล้วกลับแล้วกลับไปกินต่อนะทุกคนเนี่ยเขาจะทำกันทุกปีงานประจำปี โอเคจ้ะ สุขสมหวังรวยรวยรวย สวัสดีปีใหม่ค่ะ